รถอะไรคะหัวรถอะไร
นี่คุณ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 รถคุณนี้
คุณหมูดาวรถคนนี้รถคนนี้
เอารถกวินเหรอ
ใช่
เอา
คนนี้มาค่ะค่ะ
บอกแล้วก็
โอเค thank you
โอ้โหโอ้โหนี่นี่รถอะไรอะคะหมูด้งเต้นไปด้วยเลยเหรอลีลาเขาเป็นยังไงคะ
หมีใช่ไหม
ให้ช็อกโกแลตเหรอ โอ้โห หมดหรือยังคะโชว์แบบนี้หน่อย ของคุณปู่หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ปู่กินหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยเหรอ โอ้
โอ้ย อร่อยมาก
โอ้
คุณก็หนาวสิ
หนาวก็หนาวสิก็ต้องหนาวสิ
หนังโอ้ย
ทำไมเป็นซูเปอร์แมนเลยอ่ะใหญ่คนใหญ่ใหญ่
ผืนใหญ่ๆ
หมูทำนะ
อ๋อ
ทำ
เจ้าคุณที่อ่านกันไหม
ทำอะไร
เอาอันนี้ออกใช่ไหม
คือเป็นแผนจะเอาผืนตัวเองคืนใช่ไหม
นี่มันเล็กไปเหรอ
มันเล็กไป
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
ขอบคุณครับ